คุณมิสกิอย่าไปโดนเลือดของมันเชียวนะ
รู้อยู่แล้วล่ะนะ
วิ่งหนีกันไปเลยสิ หันหลังวิ่งให้กับฉันเลย
เยี่ยมเลย ออกนอกวิถียิงแล้วอะ
ทำได้ไม่เลวขอชื่นชมนะ
ครับครับ
โกหกนะขอบคุณนะ
วิชาไสยเวทของพวกเรากำลังจะเริ่มจากนี้ไปต่างหากวิชากัดกร่อนเน่าเปื่อยผุพัง เอาละจะทำยังไงดีนะ ถ้ารู้สึกทรมานนักแล้วก็เดี๋ยวฉันจะช่วยให้พวกนายรีบไปสบายตอนนี้เลยเอาไหม หืม
ไสยเวทที่แค่ลองก็ชนะแน่ๆพวกแกแข็งแกร่งดีนี่แต่ว่าน่าเสียดายพวกแกดันมาแพ้ทางฉันพอดีเลยนะสิ วิชาคุณใส่หุ่นฟาง เสียงสั่นพ้อง ใครจะทนได้เก่งกว่ากันนะ เกลียดความเจ็บปวดใช่ไหมล่ะ งั้นก็รีบร้องไห้และถอนวิชาออกไปเดี๋ยวนี้เลยมันเป็นแบบนี้ไปก็ต้องตายอยู่ดี ตอกเสียงสั่นพ้องหลายๆครั้งหน่อยดีกว่าแล้วกัน เสียงสั่นพ้อง
เยชิสุ
หัวกูจะไม่เลยเว้ยเสียงสั่นพ้อง
อะไรกัน สลับกันเหรอ ให้ผู้หญิงที่ใกล้ตายสู้กับน้องชายที่ใกล้ตายมากกว่าเหรอ คิดว่าหยุดการเคลื่อนไหวฉันได้ตามใจหรือยังไง ใหญ่ผู้หญิงนี่ แสงสีดำเมื่อกี้คืออะไรกันแน่นี่ น้องพี่อย่าตายนะน้องชายของพี่
เหมือนว่าฉันจะยังไม่เคยโชว์ท่านี้มาก่อนสินะ เป็นปักผม แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะ ฉันจะส่งพี่ชายไปอยู่เป็นเพื่อนเดี๋ยวนี้
เอจิสึเด็กผู้หญิงนั่นมันจะทำอะไร
คุงิเซกิ
ไม่ต้องมาเร่งฉันหรอกนะ วิชาคุณใส่หุ่นฟาง เสียงตะบอง
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณปิงค่ะ